สบายดี สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮามาบ้านโพนเนาะ มาบุญฮอดจอดเถิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พากันมาบ้านโพนเนาะ มาบะมาบนนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มาถืกมื้อเพิ่นหดสรงพระเลยพ่อแม่พี่น้อง มากับเสี่ยว มื้อนี้มากับเสี่ยว เสี่ยวพามา ฮ้อนแท้ๆ ฮ้อนเอาแท้ๆ มีเพิ่นพาสรงพระเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเอาพระให้ลงสรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง มัน 7 มื้อ 7 มื้อบ่ 7 มื้อ 7 คืนเพิ่นว่า เฮ้ยเสี่ยว คันโตสิพาลูกไปอันน่ะ เฮ้ย ลอง คันโตสิพาลูกไปน่ะ ได้ย่างนำหลังเลย อันนี้คือพระธาตุ พระธาตุโพนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนไทยก็มาสักการะบูชาหลายหลายเนาะ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ ผู้ใดอันแบบทุกข์มุกทุกข์ใจต้องการเพิ่นช่วยเหลือเนาะ พ่อแท่งทองคำ พ่อแท่งทองเหลืองเพิ่นช่วยเหลือเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ในบริเวณในวัดเนาะ แดดแฮงพี่น้อง แสบไฟไหม้เลยเด้ อันนี้คือคนที่มาขอพรเนาะ มาเพิ่งบารมีของพ่อแท่งทองเหลืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ บ้านเสื้อต้นละขอเมื่อกี้นะ เฮ้ย
ไปเลยจ้า
เด้ จะอยู่ลุ่ม พุ่นอยู่ลุ่ม เด้ เด้ อยู่ลุ่ม ไฟก็ได้
นี่บรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อธรรมดากับคนหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าด แดดขนาด เดี๋ยวพาย่างรอบๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง รอบๆ ในบริเวณวัดเนาะ มาฮอดวัดฮอดหยังกะถ้าบ่มีน้ำอบน้ำหอมเพิ่นก็มีขายเนาะดอกไม้ธูปเทียนเพิ่นมีขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ เพิ่นมีขายทุกร้านเลยเพิ่นน้ำจงน้ำใจเพิ่นมีได้นี่บ่มีมาจากบ้านก็มาซื้ออีพี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ถั่วเนาะ ถั่วต้มถั่วต้ม ผู้ใดอยากกินน้ำเย็นๆมันก็มีน้ำขายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยน้ำ เดี๋ยวจะพาเลาะรอบๆบริเวณนั้นวัดพระธาตุโพนเนาะ จะประมาณนี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมันแดดแดดแห้งเลย แล้วเลยได้แม่ หมดแล้วเลยได้
พระวันเกิดแล้วบ่
พระวันเกิดบ่ได้แล้วทรงเบิดเลยแล้วนะหันจากตุกพระใดก็
บุญได้พระวัน
เออห่อบ่ได้นี่ออกมาพี่
ก็คือบ่อนชื่อไปชงไปวัด
ไปส่งพระนี่เดี๋ยวจะนอนก่อนได้อเฮาไล่ถ่ายคลิปก่อน บ่ได้สงแต่อยู่ในหันบัดอยู่ในนอกพี่ บ่ได้ไล่สงอยู่ในนอก เพิ่นก็ขายน้ำอบน้ำหอมพี่น้องบูชาได้เนาะ อันนี้คือต้นโพธิ์ต้นไฮใหญ่ ในบริเวณวัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง วัดพระธาตุโพนเนาะ ของลาวเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำอบน้ำหอมหลายหลายน่ะ มาเอาอยู่พี่โลดพี่น้องบ่ต้องทำมามันเมื่อย บ่อึดแล้วอยู่วัด อันนี้คือพระพุทธรูปเนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นเจดีย์เก่าหรือเปล่านี่ไหนๆก็บ่เข้าใจเนาะ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนาะคนไทยเขาก็มาบนมาขอพรเนาะพ่อแม่พี่น้อง เสียงก็จะค่อยๆเนาะเพราะว่าเป็นวัด กี่เป็นวัด ไขวัด2 มื้อ 3 มื้อยังบ่ทันได้เช้าพี่น้อง เนี่ย พามาเบิ่งบรรยากาศในวัดเนาะอันนี้คือวัดพระธาตุโพน วัดพระธาตุโพน เป็นวัดที่ดังเนาะ ดังของในอัน นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะพาย่างรอบๆเบิดในวัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง พระธุดงค์ ทุกคนสามารถ มาหดน้ำพระน้ำสงฆ์ได้เนาะเพิ่นเปิดจักมือแม่7 มื้ออันนี้ได้จักมือแล้ว ฮักก็ได้2 มื้อ อีก 4 มื้อเนาะเอ้ยอีก5 มื้อเอ้ยเอออีก5 มื้อสองมื้อนี้เนาะ อีก5 มื้อ บ่ได้ผ่านไปผ่านมากะ มาหดสรงพระได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ว้าแดดแห้ง อันนี้คือเป็นบริเวณในวัดเนาะ ในวัด บรรยากาศก็ บางหม่องก็เงียบเหงาบางหม่องก็คึกคักเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวปุกกี้จะพาเลาะอ้อมๆเนาะ เลาะรอบๆไปเลย เป็นจุดเป็นจุดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นบ่อนบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ สามารถมาเอาอยู่วัดได้เลยพี่น้อง เพิ่นมีให้บูชามีให้ขายไปบ่มีศีลบ่มีผ้าถุงกะ มาเอาอยู่นี่เพิ่นมีให้บูชาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนโซนนี้จะเป็นขันห้าขันแปดเนาะ ขันห้าขันแปดขันบะขันแก่พี่น้องอยู่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ มาเอาอยู่นี่เลยนี่ขันบะขันแก่อยู่นี่มีเบิดเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ได้จดได้เขียนเพิ่นก็สิมีคนจดคนเขียนให้เนาะคือแนวนี้นี่ นี่เพิ่นมีคนจดให้มาจดอยู่พี่ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเขียนอยู่พี่ก็ได้ เพิ่นยินดีให้บริการทางนี้นะ อันนี้คือโซนเดี๋ยวว่าเฮาบะเฮาบะเฮาแก้บะเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนก็หลายอยู่เด้เพิ่น แต่มันแดดเขาเจ้าเขาห่ม เอ้าเปียพัดลมอ่ะนะ
นั่งได้คุณน่ะบ่อนเกลือปอกเกลือปลาคุณ
เออ
เอาให้แน่ไปซื้อเกลือ
ไปเดี๋ยวเฮาจะพาไปโซนเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือเป็ดเกลือปลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งหม่องเฮาเกลือปลาพุ่นเนาะจะได้บ่เสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อย่าให้เลยอย่าให้เลยเดี๋ยวแม่
นี่เราก็จะไปหม่องบริเวณที่เกลือเป็ดเกลือปลาเนาะ เพิ่นจะขายปลา ขายปลาขายหัวอาหารเกลือปลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ถุงหนึ่ง25,000 กีบพี่น้อง50ประมาณ50-60 บาท อันนี้คือซื้อไปปล่อยได้เนาะ
แล้วหรอ
นี่คือกองใหญ่ ลูบนะแม่พ่อใหญ่
ลูบแล้ว
บ่ดังบ่
บ่ มันมื่น
ไอ้ลูบฆ้องก่อนพ่อแม่พี่น้อง สิดังบ่ สิดังเขาก่อน
เริ่มยาเก่าเลยนะ ข่อยว่าน้อยไป หมดแล้ว
ดังอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ตาย ป๊าด ดังอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง ลูบสองเทื่อกะดังสองเทื่อ ป๊าด ฮ้อนอีหลีพี่น้อง ดังนำเขาอยู่ ลูบสองเทื่อกะดังสองเทื่ออยู่ มีแฮงใจอยู่นั่น <laughs> แต่ว่าอันนี้เว้าเรื่องยูทูบเด้ <laughs> กับเรื่องเงินนี่บ่ฮู้ <laughs> ป๊าด พี่น้อง ฮ้อนขนาด เสี่ยวข่อยไปไสบุนี่ เฮ็ดส่ำนี้เนาะ อันนี้คือหม่องจุดกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไผหิวไผหยังก็มากินได้เนาะ มีหลายแบบ ข้าวปุ้นข้าวปิ้นมีเบิด แซ่บคือกันพี่น้อง โซนนั้นก็จะเป็นหมากตาล เป็นเฝอ เป็นของกินของอยู่ ลาบก้อยซอยแซ่อยู่พุ้นแหละ บ่ได้ย่างไปมันแดดพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งแต่ส่ำนี้นี่แหละ อันนี้หมากตาลเนาะ กะหลอกกะแลม ไอตงไอติมมีเบิดนี่ นี่ โซนนี้ก็เป็นแนวกินแนวอยู่เนาะ ออกมาจากวัดก็หิวข้าวหิวน้ำก็สามารถมากินมาเบิ่งมาชมได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง กี้ก็สิจบคลิปส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้เนาะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบใจหลายๆ